เอาละครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาอธิบายอัปเดตใหม่ของ All Star นะผมเป็นมินิอัปเดตนะผมเป็นอัปเดตที่ไม่ได้ใหญ่มาก โอเค อย่างแรกนะผมจะมีโค้ดใหม่ แล้วก็ New Stardust Banner คือเป็น New Stardust Banner ก็เป็นแบนเนอร์ตรงนี้ผมนี่ใช้ Stardust สุ่มนะผมเป็นตู้ใหม่เฮ้ยกดผิด อ่ะ อันนี้นะผม มีโอกาสได้อ๋อนี่อันนี้เป็นตัวใหม่นะผมเป็นบัตรควีนน่าจะมาจากบลีดหรือเปล่า ผมไม่รู้นะผมเป็นตัวอะไร ผมไม่ได้ดูบีดนะผม แล้วก็ rerun มาอีกรอบเป็นเมลิโอดัสกับอิจิโกะนะผมอ่ะอย่างต่อไปเป็น New Unit Passive Mechanic อาจจะมีเป็น Passive ของตัวละครใหม่นะผม คือตัวละครเมื่อกี้ชื่อว่าบัตรลัดจะเพิ่ม damage แต่ว่ามันจะไม่โชว์ใน stat ของ stat ของตัวละครนะผม Depend on the base เอช พี เขาบอกว่าอ่ะมันจะขึ้นอยู่กับเลือดเลือดของศัตรูหรือเปล่า ถ้าผมแปลผิดผมขออภัยนะผม อ่ะ แล้วก็มีอ่าที่ลงดันใหม่นะผมจะเป็นออฟใหม่ ตรงไหนวะแป๊บนึงนะผม มีที่ลงดันใหม่เออนี่ครับผมตรงด่านใหม่จะเป็นอันนี้ น่าจะใช่ น่าจะเป็น อ่า อันนี้นะผมกัปตัน น่าจะได้ออฟใหม่นะผม ซึ่งผมยังไม่รู้นะผมว่ามันเอาไปใส่กับตัวอะไรนะครับผม เออครับผมลืมบอกอย่างหนึ่งคือไอตัวละครใหม่นะผมที่ชื่อว่าไอไอหกหกดาวนะผมที่ชื่อบัตรควีนใน Stardust เนี่ยในตู้ Stardust เนี่ยมันสามารถวางได้แค่นี่ผมแค่ตัวเดียวนะผม แล้วก็ตัวละครใหม่ชื่อมีเดอะเฟียแล้วก็แฟร์ลอดนัตสึนัตสึหกดาวนะผม แล้วก็มีชายนี่นัตสึจากแบนเนอร์น่าจะเป็นตัวละครลับนะผมอันนี้ แล้วก็สีตาสีตานี่ผมไม่มั่นใจจากตัวอะไรนะ แล้วก็มีโอกาสได้ชายนี่ชายนี่ แล้วก็ส่วนตัวละครพวกนี้ก็สามารถ อีโว ได้แล้วนะผม อันนี้ก็มี ability ของนัตสึของแฟร์เดอะเฟียแล้วก็ควายเอสนะผม อันนี้ควายเอสจะเป็นการปรับปรับปรุงใหม่นะผมเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าตอนนี้จะเป็นตู้อะไรนะครับผม แต่ตอนนี้มันยังไม่เข้าตู้นะผม ตอนนี้ผมอัดอยู่ยังยังยังไม่เข้าตู้เลย อ่าเดี๋ยวมาดูโค้ดใหม่กันก่อนนะผม โค้ดใหม่ กด setting กด enter code นะผม แล้วก็ใส่ตามผมเลยนะผม อ่ะ นี่นี่ ยู พี ดี แล้วก็ สามเก้าสามนะผมเป็นมินิอัปเดตสามเก้าสาม จะได้พันหก แปดพันหกร้อย gem แล้วก็ร้อยสี่สิบ Stardust แล้วก็ ต้องเวลหกสิบเท่านั้นนะผม แล้วก็ เอ่อ on ในเกมสิบนาทีนะผม อ่ะ ไหนๆก็แล้วเดี๋ยวไหนผมจะจบคลิปแล้วผมก็ สุ่มให้ดูแล้วกันนะผม ขอให้ออกเถอะ ผมจะได้แบบรีวิวเลย อุ้ย อุ้ย อย่าบอกรอบเดียว รอบเดียวหรือเปล่า เออปึ๊บ เออบอลแดงนะเนี่ยสามอุ้ย โอ้โห เนี่ยได้แล้วผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวหลังจากนี้แล้วกันนะครับผม รอบเดียวได้เฉยเลย โอ้ my god โอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม ชอบมากกดซับด้วย คลิปนี้ผมไปแล้วผม บ๊ายบายครับ